เจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร 41 แต่หน้าเด็กเหมือนนางเอกใหม่ ทำเอาไอจีแตกหนักมากจ้า เมื่อตัวแม่เจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ออกมาปล่อยภาพขยี้ใจหนุ่มๆ โดยงานนี้ได้มีโอกาสเจอสาวเจนี่ เลยมีโอกาสได้ไถ่ถามว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แต่ก็ยังบอกไม่ได้ และมีโปรเจกต์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ฝากติดตามด้วยนะคะ โปรเจกต์เกี่ยวกับชุดชั้นในแบรนด์ดัง ซึ่งทางด้านเจนี่ก็บอกว่ายังตอบไม่ได้ แต่ทางด้านตอนนี้เราต้องฟิตหุ่นและเตรียมตัวเยอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ประเทศไทย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงาน step หนึ่งเลย ส่วนทางด้านแฟนๆชมว่า fierce มาก และมันก็ fierce จริงๆค่ะ อีกไม่เกิน 2 เดือนน่าจะได้ทราบกัน คือตอนนี้ยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เยอะ แต่เจนนี่ก็ไม่อยากให้คำมั่นสัญญา เอาเป็นว่าเจนนี่ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ส่วนตัวเราภูมิใจในรูปร่างเราไหม ทางด้านเจนนี่บอกว่าอยากจะดู healthy อยากดูแข็งแรง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆหลายคน บางคนอาจจะมองว่าเจนนี่กินน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วเจนนี่คุมอาหาร 80% ออกกำลังกาย 20% ประมาณนี้ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องงาน เธอบอกว่าตั้งใจจะดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิม อยากจะแข่งกับใจตัวเอง จริงๆผู้หญิงไม่ต้องแข่งกับใคร แข่งกับตัวเอง ว่าจะดูแลตัวเองได้มากขนาดไหน อาหารการกินรูปร่าง mindset จิตใจ และสุขภาพร่างกายด้วย ในเรื่องการดูแลตัวเอง เธอบอกว่าเธอเป็นคนรักในอาชีพ อยากแข็งแรง มีสุขภาพที่ดี เป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวหลายๆคน